จะจัดงานจัดการทีก็ต้องใช้แรงคนทุกคน อันนี้มีแต่ญาติพี่น้องเด้อจ้ะมาร่วมด้วยช่วยกัน แลงนี่จะจัดงานบวชให้ลูกชายเนาะจ้ะ
ขยี้หูขยี้ตาร้องไห้พอดี
ล้างปลานิลเตรียมจะเฮ็ดปลานิลลุยสวนจ้ะทุกคน เราต้องล้างให้สะอาด สี่น้ำห้าน้ำจนปลาขาวจนน้ำขาวจั๊วะพู้นละทุกคน
เอา
อันนี้คือญาติพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ
มันจะได้น้ำมันได้ไม่ไหลไปไง
เตรียมงานกันยกใหญ่เลยทุกคนต้องเฮ็ดให้ทันด้วยเพราะญาติพี่น้องก็หลายหลายเนาะทุกคน
แม่ แม่ยิ้มหน่อยดิ ทำหน้าดีๆดิ
อันนี้ก็ล้างปลาก่อน ล้างน้ำนี่เสร็จแล้วเราก็สิไปล้างอีกทุกคน ล้างก็ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำส้มสายชู ใส่สามครั้งสี่ครั้งเลยทุกคน ดับคาวนั่นเองจ้า นี่คือวิธีล้างปลาเนาะจ้ะ แล้วเราก็ล้างหลายๆน้ำ สี่น้ำห้าน้ำจนปลาขาวจั๊วะนู่นล่ะทุกคน ดับคาวได้อย่างดี ส่วนทางนี้ก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมแล้วทุกคน เตรียมแล้ว อ่ะ ส่วนทางนี้ฉีกใบตองกล้วยห่อข้าวต้มกันจ้า
หันมายิ้มหน่อยพี่ท็อป
นี่ล่ะญาติพี่น้องค่อยหลาย เฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดหลายๆ ทางนี้เก็บกากข้าวทุกคน เตรียมหุงข้าวทุกคน อันนี้คือ ในครัวเนาะจ้ะ เตรียมงานทีก็ต้องใช้แรงคนเยอะแยะมากมายประมาณนี้แหละทุกคน มันก็ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันเนาะจ้ะ
เอาใจผอมๆจ้ะทำเล็บแต่ไม่ได้ทำสัก
อันนี้ญาติพี่น้องทั้งหมดเลยจ้ะ มาร่วมด้วยช่วยกัน ได้บุญแรงทุกคน งานบวชเย็นนี้จ้า